และแล้วก็มาถึง วันที่เธอต้องไป ทุยไม่ใช่โหทุกคน และแล้วก็มาถึงวันนะครับวันที่เทพเจ้าทั้ง3องค์จะได้มาออกช่องพี่ครบเรียบร้อยวันนี้ก็ไม่ต้องสืบเอ้าเฮ้ย ใครอะครับ
สวัสดีครับผมแอคโซ
โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้มันเป็นวันที่ถึงเวลาแล้วที่เทพเจ้าองค์ที่3จะได้ออกโรงก็คือเทพเจ้าบาวันอะไรแบบเนี้ยแต่ก่อนที่เทพเจ้าบาวันจะอยากออกโรงมีเทพเจ้าต้นตาลมาก่อนแล้วฮะอยากได้เหรอลูกเอาไปเลยพ็อปพ่อเยอะขโมยลูกมาล้วนๆบอกเลยนะครับทุกคนวันนี้เทพเจ้าองค์ที่3บาวันจะมาออกช่องพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาแบบพูดเกริ่นไว้เยอะเลยนะแบบพูดโมว่าแบบเวอร์ที่สุดตัดต่อโหดที่สุดตั้งแต่มีวงการไฮไลท์ได้เปิดตัวได้เริ่มต้นขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยแต่วงการแบบท่าน X2 ของพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบพี่จะทำพี่อึ้งได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงแต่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  เอางี้ดีกว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเทพเจ้าบาวันที่เขาแบบว่าตัวเองตึงนักตึงหนาอะไรแบบเนี้ยแต่สักแค่ไหนเอางี้เลยดีกว่าจะสู้เด็กในตัดต่อแบบสาย edit ที่พี่ทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับทุกคนโอเคครับน้องๆหนูๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่หน้าช่องเทพเจ้าบาวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยไม่ใช่ท่าทางอะไรกันแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่พี่ตัวจริงพี่โดนผีเข้าสิงผีร้ายโอเคทุกคนเนี่ยคลิปล่าสุดเขาแบบโมนักโมหนาดูดิตัดต่อเป็นแบบ Attack on Titan อะไรแบบเนี้ย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าคลิปล่าสุดที่เขาโม้เนี่ยมันจะตึงสักแค่ไหนกันเชียวซึ่งตัวพี่มองคิดว่านะเด็กในแบบคลิป edit ของพี่น่าจะตึงกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่น่าจะอึ้งทึ่งเสียวอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกันเลยดีกว่าครับทุกคนช่องบาวันทีเฮด 876,000 Subscriber นะครับทุกคนก็เอางี้ดีกว่าบารมีท่าน BIKII เดี๋ยวพี่จะเสกให้มันเป็น 900,000 เพียงเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันเดี๋ยวนี้ทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้าไปคอมเมนต์กันก่อนเลยเอ้านี่ตึงแล้วอ๋อ เอาแบบสนุกสนานนะทุกคน <laughs> มาคอมเมนต์มากดไลค์ให้พี่ด้วยนะทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันตึงจริงหรอ
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวเนี้ยมันจะดีขนาดไหนครับ นี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับ บอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะ บอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับ ก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับ แล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอ1นาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัล1อันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย 3,000 เฮ้ย 3,000 ช่องเดียวก็พอ ว้าโย 1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้ 1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้น login ตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคน login เสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ 1,500 เชลตรงนี้ครับ 3,600 กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
เริ่ม เออเฮิม แฮม สอง เน้นดูตัดต่อ เฮ้ย Attack on Titan มาเองเฮ้ยไอวอลก็เปลี่ยน ไหนขอดูหน่อยเขาโม้เลยเขาโม้เลยว่าแบบตัดต่อเวอร์มาก เอิบสามหัว เอิบสี่หัว พี่อยากจะดูแม่ ทำให้พี่อึ้งได้หรือเปล่าท่านเทพเจ้าบาวันเฮ้ยแต่ยิงสวยนะแต่ยิงสวยนะ เบม แอม เฮ้ยเสียงโจ๊กเกอร์หัวเราะ อันนี้พี่เป็นคนคอมเมนต์มาเฮ้ยใส่เสียง sound ด้วย เฮ้ยเท่เกินไปเปล่า The Flash ว่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้ อันเมื่อกี้ชอบอยู่
แล้วพี่มารู้จักหนูไหม
เสียงหัวแตกเฮ้ยเกินเฮ้ยเกิน ชอบไฟฟ้าเอ้ยชั่วชั่วเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า ไอคนที่เล่นด้วยมันโอ้ยโอ้ยอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย โอ้ยมันตัดเสียงใส่ใหม่หมดเลยนี่ว่ะ เย็ดเค โอ้ มันดึงต้นไม้ขึ้นไปยังไง โอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะพัฒนา เฮ้ยบูทเบเกอร์บูทโอ้ย เกินไปป้าเฮ้ยแล้วเท้าไฟมาไงวะ โอ้โห อายุโอเคฟ้าผ่าเป็นสีอันนี้เอาแม่งทั้งท้องฟ้าเลย เฮ้ย มันกลัวมันไม่เวอร์หรือไงวะ นี่มันประกวดช็อตโหดหรือมันประกวดตัดต่อวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไกลนะโอ้โห อย่าว่า อย่าว่าโอ้โห เฮ้ยชอบของลอยอะ ทำไงวะ เบม โอ้โหเกือบจูบแล้วใช่ไหม ดาวเนปจูน สวย สวย เอ้ามีเด็กมาดูด้วยอยากเห็นความตึงท่านบาวันอะไรอย่างเงี้ย อ๊บ โอ้โหนักฟิสิกส์เคมีชีวะมาเอง เฮ้ยเกินไปเปล่า แอมเขายิงอายุโอเคเลยเหรอ คันเลยนะคันตาเลยนะเมื่อกี้เนี่ยมันต้องมีอะไรแบบมาล้างตาเฮ้ย Letda Hyper หัวแตก เกินไปเปล่า เฮ้ยประชิดเฮ้ยไอ้ล้านไอ้โล้นจูบหัว เบ้มนี่อ่ะ อีกตัวนึง โอ้โหเดอะแฟตอีกแล้ว อยากเห็นแบบตัดแบบ Transformer อ่ะต่อไปอ่ะแปลงร่างเลยได้ไหม โอ้โห เมื่อกี้ก็เข้าท่านะเฮ้ย พี่ช่วยคิดอันใหม่ต่อไปอ่ะยิงนัดแรกปั้งแล้วเป็นหิมะตกก็ให้เป็นหิมะตกตลอดเลยแล้วยิงอีกตัวนึงปั้งเปลี่ยนเป็นแบบร้อนๆแดดร้อน ยิงปั้งฝนตกอะไรเงี้ยเฮ้ยสี่ฤดูอ่ะ เข้าใจป้าแบบสี่หัวก็สี่ฤดูอ่ะถ้ายิงสี่ฤดูพี่คิดให้เลย เปิดมาใครทำมาแบบสวยๆโหดๆให้ดูหน่อยดิยิงสี่ฤดูเฮ้ยเกินหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนหน้าหิมะใบไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาดัดแปลงจากอันเมื่อกี้นะพี่ว่าเขาท่าแล้วอะ อยากเห็นแบบ4 วิ4ฤดูอะไรอย่างเงี้ยยิงปั้งฝนตกยิงปั้ง อะไรอะหิมะตกยิงปั้งร้อนยิงปั้ง มันมีฤดูอะไรอีกวะ ฤดูอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอ้ย เบม เบมโดดมาแบบเนี้ย เบม แต่ชอบมันเป็น The Flash อะที่เอาไว้แบบ ต่อฉากอะ ยังไม่จบ สวย โอ้ ชอบชุดไอ้โลนนี่จังวะเฮ้ย 3โอ้โหยกอันนี้อีกแล้ว เท่ดีอ่ะไอ้ยกภูเขายกต้นไม้ยกอะไรเงี้ยโคโน่ เฮ้ยเซิร์งป่ะนี่หัวแตกหนึ่ง
Sleeping in a two-door. Now I'm in the whip with
หัวแตกสอง โอ้โหฟ้าผ่าฟ้าร้อง แล้วอีกอันนึงถ้าเป็นแบบฟ้าผ่าฟ้าร้องแบบขยับวูอย่างเงี้ยข้างหลังให้เป็นเหมือนเนตรวงแหวนหมื่นเงาหมื่นบุปผาอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วแบบเนตรวงแหวนกำลังหมุนอ่ะเฮียโคตรเท่
Moving in silence.
จริง
Gotta sleep in garages. Niggas ain't think I was gonna
โอ้โหไฟเผา หัวแตกหนึ่งโอ้โหฟ้าผ่าเนี่ยต้องฟ้าผ่าเป็นสีเหลืองแล้วเป็นสีเหลืองเลยพอยิงอีกเปลี่ยนสีทั้งฉากตลอดเย็ด โอ้โห โอเคแล้วเป็นการแข่งตัดต่อแล้วไม่ใช่แข่งช็อตแล้วกูดูทรงแล้ว เอาแบบเรท R หน่อยไหมเรท R หน่อยไหมแบบประมาณว่ายิงเสร็จแล้วแบบเป็นเสียงร้องแบบยิงแตกแล้วโอ้ปั๊บยิงแตกแล้วโอ้พอยิงแตกครบ4หัวโอ้4ครั้งแล้วก็แบบเป็นแบบภาพพื้นหลังแบบเป็นเงาที่แบบ erotic หน่อยแบบอาจจะเป็นท่าอะไรที่ทุกคนอาจจะเดาออก <laughs> ชอบนักแหละเฮ้ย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  โอ้โหเขาใส่เสียงซาวซะแบบ นี่ไง
They sound too cocky. I don't think I'm that nigga. I know so don't play with
โอ้โห
took off like a rocket.
โอ้โหอุกกาบาต
Way too much stamina took me a flight. Now I'm popping in Canada.
โอ้ย เฮ้ย โปรป่ะนี่ เมื่อกี้เหมือนจะใส่เอฟเฟกต์ก็เปล่า แต่ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อ่ะมันดูเฉยๆอ่ะ ช็อตเหลือนี้ช็อตเหลือเอามาปะไปช็อตเหลือ ไม่ตัดต่อแล้วตอนนี้ไม่ตัดต่อแล้วช็อตเหลือครับพี่ครับ ยัดช็อตอย่างเดียวนี่หว่าเฮ้ย อ๋อเสียดายเสียดายฮะขอใช้ช็อตหน่อยแล้วกันพี่ช็อตเยอะมากเลยหาแบบแป๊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 บแบบ เต็มอ่ะหาแป๊บแป๊บช็อตเต็มอะไรอย่างเงี้ย เบม เบม โอ้อันนี้เรียกช็อตเหลือละตอนเนี้ยประมาณว่าตัดต่อไม่ไหวแล้วพี่ให้กูตัดเยอะกว่านี้ก็ เหนื่อยไม่ได้ลงพอดีอะคลิปคึบอะ เอ้า โดนได้ไงวะเฮ้ยทุกคน นี่ไงอุ้ย190สวย ท้ายคลิปแล้วท้ายคลิปแล้วไม่ตัดต่อแล้วตอนนี้โชว์โหดอย่างเดียวโชว์เวอร์อย่างเดียวใช่ไหม หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์เปล่าทุกคน ตัวละเม็ด ช็อตเหลือเนาะไม่ดึง slow ไม่สลง slow สเล้าสลิวอะไรเลย ประมาณว่าช็อตไม่ได้ใช้ครับทิ้งไว้งั้นแหละแบบลงตอนไหนก็ทำได้ตลอดอะไรแบบนี้หรือเปล่า โอ้โหสามหัวตลอด แต่แค่มันไม่จบคิวเอ้ยมันจบคิวเลยนะเนี่ย ช็อตสวยอาจจะเยอะแหละแต่ว่าเสียดายไง นี่ไงโดดสับให้ อีกที่หนึ่งนี่ไง เฮ้ยปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ ปืนเลเซอร์ โอ้โหแดงเถือก สั่นสะท้านไปทั้งโลกี นี่ไงสั่นสะท้าน สั่นสะท้าน โบ๊ะ โบ๊ะอะไรนี้ไม่มีเสียงปืนอ่ะ โบ๊ะ เม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอเกาะไม่หมวกไม่มีหมวกไม่มี เฮ้ยนี่ไง ช็อตเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคน ไหวว่าหนึ่งหัว เออไม่โดน โอ้โห ไอ้เท่าไอ้เท่าว่าไงไอ้เท่าจุกไอ้เท่าจุกหามุมหาเหลี่ยมโคโน่ตัวที่หนึ่งโคโน่ตัวที่สองได้หรือเปล่าจุกจะตายแล้วเบ้มระยะจูบ เขาบอกเลยว่าช่วงแรกตัดต่อแบบเวอร์วังอลังการดีจริงๆเลยนะสมคำล่ำลือที่แบบเอามาโม้อะไรอย่างเงี้ยว่าดูว่าแบบนี้เวอร์จริงนะครับพี่อะไรแบบเนี้ยก็พี่ขอแบบเสกพรไล่พรแบบอันอาถรรพ์ของพี่ว่าบาวันจง900,000 sub เพียงเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าทุกคนโถมหน่อยติดตามหน่อยโอเคหรือเปล่านะครับน้องๆหนูๆทุกคนถ้าใครอยากดู reaction ของช่องไหนอีกก็คอมเมนต์มาละกันนะครับทุกคนแต่แบบขอเวอร์ๆนะเวอร์ๆหน่อยพี่แบบอยากเล่นใหญ่อะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งของแก้วช่องพี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายว้า